สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ปีเตอร์แกนโฮมสเตย์นั่นเองครับผมนะ Kalayanamit homestay นะครับ นี่ที่นี่เลยนะครับผมนะ เข้ามาในตัว หน้าประตูโฮมสเตย์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะนี่จำบ้านแล้วก็ประตูแบบนี้ไว้นะ อันนี้จะเป็นต้นดอกไม้นะครับผมนะ
แม่น้ำโขงสายสัมพันธ์ตราบวันนี้
นี่
เป็นสายใยน้องพี่สมัครสมา
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นดอกพุทธชวังเหมือนกันนะครับที่นี่เราปลูกดอกพุทธชวังนะครับ
น สายสัมพันธ์ก่อเกิดมาเนิ่นนาน
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูสองนะครับ
งามตระการไทยลาวเลื่องลือไกล
เป็นทางเข้านะครับ นี่
ภูเขาขวางแม่น้ำกันไร้ความหมายสองใจกายมันคงดำรงสวัย
เราเข้ามาเลยนะครับ นี่จะเป็นบ้าน เล็กนะครับผมนะ
ฟ้ามิอาจกั้นสายน้ำช้ำหรือไทย
ตั้งอยู่ นี่อันนี้ก็จะเป็น
สายใยใจยิ่งใหญ่เหลือขนา
บ้าน โฮมสเตย์นะครับผมนะหลังใหญ่
จันวันเพ็ญส่องสว่างกระจ่างฟ้า
ฝั่งนี้เป็นน้องได้ยินแล้วก็บ้านผมเองนะครับข้างบน
ละออตานวลใหญ่ให้หันษา เพลงรำวงเสียงกลองก้องนภา
นี่จะเป็นบ้าน ใหญ่นะครับผมนะ
เก่าก่อนมาร่วมรักวัฒนธรรม
จะมีบ้านกุฏิน้อยอยู่สองหลังนะครับ
พี่ร้องน้องรำงามชัดช้อย
อันนี้ก็บ้านสายน้ำอันนี้
นวลน้อยชะไม้ตางามคมคำเก่าปียาติดกรายตามลำนำสุขเลิศล้ำรำวงสองแผ่นดิน
สายลมนะครับ นี่ขีดสตรอเบอรี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านผมเองนะครับผมนะ มีโต๊ะกินข้าว รู้สึกถึงบรรยากาศแห่งธรรมชาตินะผมนะเพราะว่าที่นี่เนี่ย มีแต่ต้นไม้ผมต้นไม้เต็มไปหมดเลยฮะ ตรงนี้จะเป็นต้นดอกพุดเหมือนกันนะครับที่นี่เราปลูกต้นดอก ร้อยขายเองนะครับงาน ฝีมือครับผม และนี้ก็จะเป็นบ้านสายรุ้ง Little Can Homestay นั่นเองครับผม นี่ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋านะครับกระเป๋า ดี ไอ วาย นะครับผม นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มีหลายใบเลย สามารถมาเลือกกันได้นะครับผม
สันติสุขเหนือสิ่งใดในแหล่งลาภูมิปัญญาบรรพชนไม่สูญสิ้น
อันนี้ใบ ใบโปรดผมนะ นี่
ร่วมรักสามัคคีพลังแผ่นดิน
ครับผม นี่ก็จะมีกระเป๋าเหมือนกันนะครับมี
สายน้ำรินล้อมใจ
เย็บผ้าด้วย
สารไมตรี หัวใจบ้านพี่และเมืองน้องเราทั้งพ้องเฉลิมฉลองให้สุขี
เรามี หลายอย่างเลยนะ นี่เป็นห้อง ห้องแรกนะฮะห้องรับแขกครับผมนะ
ใต้แสงจันทร์ด้วยรำวงสุขฤดี
อันนี้ก็เป็น living room นะครับ
สองน้อง พี่รักกันนิรันด
living room นี่จะมีที่นอน
ร สองน้องพี่รักกันนิรันด
แสนอบอุ่นและสบายใจนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเต็นท์นะครับผมนะ
ร สองน้องพี่รักกัน
นี่มีเต็นท์ด้วย
นิรัน
มีทีวี
ดร
เรามาดูตั้งแต่ห้องนอนแรกกันก่อนเลยนะครับผม ตาจะประมาณนี้นะฮะ นี่
แม่น้ำโขงสายสัมพันธ์ตราบวันนี้เป็นสายใยน้องพี่สมัครสมา
ก็ ห้องที่สองฮะ
น สายสัมพันธ์ก็เกิดมาเนิ่นนาน
ห้องนี้จะมีความเป็นสายรุ้งนะครับผม
งามตระการไทยลาวเลืองลือไกล
สวยมากโอ้โหลายไปหมด
ภูเขาขวางแม่น้ำกันไร้ความหมาย
นี่ห้องที่สามผม นี
สองใจ่กายมันคงดำรงสวัย ฟ้ามิอาจกันสายน้ำช้ำหรือไทย
ประมาณนี้ครับผม มีทีวีด้วย
สายใยใจยิ่งใหญ่เหลือขนา
ตัดมาตรงนี้นะฮะ ห้องใหญ่ครับผมห้องนี้มีแอร์ด้วยนะครับ
ด จันวันเพ็ญส่องสว่างกระจ่างฟ้า
มีแอร์อยู่ข้างบนนะฮะ
ละออตานวลใหญ่ให้หันษา
นี่เป็นเตียงนอนครับผม
เพลงรำวงเสียงกลองก้องนภา
มี สอง แต่งอยู่ด้วย รีโมทแอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ
เก่าก่อนมาร่วมรักวัฒนธรรม
ตรงนี้จะเป็น ที่นอนครับ
พี่ร้องน้องรำงามชดช้อยนวลแห่งน้อยชะไม้ตางามคมคำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับผมใครอยากเข้าห้องน้ำ
เป่าปียากริบรายตามลำนำสุขเลิศล้ำรำวงสองแผ่นดิน
สามห้องนี้นะฮะก็เดินเปิดประตูจากตรงนี้ลงไปเลยนะฮะ นี่ห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นนะ โอเค ไว้พบกันใหม่ที่ปีเตอร์แกนโฮมสเตย์นะครับ บ๊ายบาย
สันติสุขเหนือสิ่งใดในแหล่งลา ภูมิปัญญาบรรพชนไม่สูญสิ้น ร่วมรักษามัคคีพลังแผ่นดิน สายน้ำรินล้อมใจสารไมตรี หัวใจบ้านพี่และเมืองน้องเราทั้งผองเฉลิมฉลองให้สุขี ใกล้แสงจันทร์ด้วยรำวงสุขฤดี สองน้องพี่รักกันนิรันดร สองน้องพี่รักกันนิรันดร สองน้องพี่รักกันนิ